สวัสดีครับ วันนี้มาอัดฟางไว้ให้วัวกินนะครับตอนน่าฝนนะครับ ก็หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็อัดฟางนะครับ เมื่อก่อนเนี่ย เกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็ฟางไม่ได้ใช้นะครับใช้งานนี้หน่อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับฟางมีประโยชน์มากนะครับทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ต้องอัดฟางไว้ให้วัวกินนะครับแล้วก็มีคุณค่ามากแล้วก็สามารถขายได้ด้วยนะครับ ราคาอัดฟางก้อนละ12บาทนะครับความยาวเมตร15นะครับถึงเมตร20นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ รถอัดฟางนะครับอัดได้แน่นมากนะครับ ก็ไม่มียุ่ยนะครับการอัดฟางเนี่ยอัดตอนเปียกไม่ดีนะครับต้องอัดตอนแห้งนะครับถ้าอัดตอนเปียกนะครับ ก็จะ เน่านะครับแล้วก็มีเห็ดขึ้นนะครับทิ้งไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ เสียดายนะครับตอนนี้นะครับก็ อัดตอนนี้วัวกินดีแห้งนะครับ นี่นะครับ รถอัดฟางนะครับ นานะครับหลังจากอัดแล้วจะไถกลบแล้วก็ปลูกปอเทืองนะครับเพื่อเป็นปุ๋ยย่อยสลายนะครับไม่มีเผานะครับตอนนี้นะครับ นี่อัดเสร็จก็ขนเลยครับเพื่อไม่เสียเวลาอัดเสร็จก็ขนเลย วัยรุ่นพลังใบขนฟาง เอ้ยดีนะ นี่วัยรุ่นพลังใบ นี่นะครับ อัดเสร็จแล้วนะครับ ก็ทยอยขนไปนะครับ ราคาก้อนละ12บาทนะครับ ก็ เมตรความยาวเมตร15ถึงเมตร20นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ อัดดีมากนะครับรถคันนี้นะครับ ก็เป็นรถคูโบต้า50แรงแล้วก็เครื่องอัดเป็นยี่ห้อแมสซี่นะครับ อัดสวยนะครับแน่นนะครับ นี่นะครับ ถ้ารับชมคลิปนี้แล้วนะครับ ชอบกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ